สวัสดีค่ะ วันนี้กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะป้าเปียกก็ จะพัฒนาสวน นะคะ กำลังจะลงไปที่สวนนะคะ ดอกไม้ เตาร้างนะคะ ก็ออกดอกเยอะนะ ให้ดู สวยงาม เดี๋ยวป้าเปียกจะลงไปที่พัฒนาสวนก่อนนะคะสำหรับวันนี้ ตอนนี้คุณลุงก็กำลังเตรียม กำลังเตรียม รอบต้นมะขามที่จะใส่ปุ๋ยนะคะ มะขามเปรี้ยวยักษ์ของเราก็ยังเหลืออยู่บ้าง นี่นี่เป็นอีกสวนหนึ่งนะคะ ที่ไม่โดนไฟไหม้ แต่ก็เหลือไม่เยอะนะคะสำหรับสวนนี้ นี่ก็คือต้นมะขามเปรี้ยวยักษ์นะคะ ที่ เอ่อเพิ่งจะได้ดูแลนะคะกำลังจะดูแลบำรุงต้นนะคะให้ ให้ปุ๋ยให้น้ำ เพราะว่าขาดปุ๋ยขาดน้ำนี่ก็ฝักจะไม่ใหญ่นะคะ เราก็ไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลเท่าไหร่ แต่ว่าฝักก็ใหญ่มากนะคะเนี่ยมะขามเปรี้ยวยักษ์ ป้าเปียกก็เคยทำเป็นมะขามแช่อิ่มด้วยนะคะ ของเราก็ยังไม่ใหญ่มากเท่ากับถึงกับสองฝักสามฝักต่อกิโล แต่ว่ามันก็เคยนะคะ เคย ประมาณสี่ฝักกิโลนี้ เคยมีนะคะ อันนี้นะคะคือมะขามเปรี้ยวยักษ์ ที่สวนของเรานะคะ ตอนนี้คุณลุงก็ กำลังจะนำปุ๋ย ขี้ไก่แกบนะคะขี้ไก่แกบ ที่เราไปซื้อมาจากทางฟาร์มนะคะ ที่จะไปใส่ต้นไม้บำรุงต้นไม้กันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะนำไปใส่ต้นมะขามนะคะ เรา บำรุงสวนดูแลต้นไม้เช้าเย็นแล้วก็วันหยุด มันก็เลยไม่ทันนะคะ ตามไปดูนะคะว่าคุณลุงจะนำไปใส่ที่ไหนนะคะ ตามไปดูนะคะ คุณลุงก็จะนำ ปุ๋ยขี้ไก่แกบนะคะมาใส่ต้นมะขามเปรี้ยวยักษ์ ที่ได้เตรียม พรวนดินเอาไว้นะคะ อันนี้ก็คือการบำรุง ต้นไม้ ก็อยู่ใน การพัฒนานะคะ เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เรากำลังพัฒนาสวนนะคะ ได้ดูแลบำรุงต้นไม้ เพื่อที่จะเป็นรายได้เสริม และถ้า ได้ผลออกดอกออกผลเยอะๆก็เป็น รายได้หลักได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็ให้ดู ให้ดูว่าบางทีนะคะ การที่เรา มีที่ดินอย่างป้าเปียกก็มีที่ดินไม่เยอะนะคะ แต่เราก็พยายามที่จะพัฒนาปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะเป็น ไม้ดอกไม้ประดับ ไว้ดูนะคะไว้เชยชมเองหรือว่า ไม้ ผลนะคะหรือพืชเศรษฐกิจแบบ มะขามเปรี้ยวยักษ์ มะนาว มะพร้าวก็ไม่งามนะคะ ก็ปลูกเอาไว้ กินเอง แต่ก็มันไม่งามเท่าไหร่นะคะ นี้มันแห้งแล้ง ก็ให้ดูว่าเราทำอะไรใน บางเวลา นะคะ ส่วนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ มีมะขามเปรี้ยวยักษ์ แล้วก็ปลูกเริ่มลงมะพร้าวบ้างก็ยังไม่งามเท่าไหร่นะคะ ก็มี อันนี้เป็นต้นยอนะคะ แล้วก็มีมะม่วงบ้างอะไรบ้าง ส่วนนี้ก็ ยังไม่มี ต้นไม้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ป้าเปียก็ขอ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเราทำอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวป้าเปียกจะนำมาฝากอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ